ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของการพยากรณ์อากาศกันสักนิดหนึ่งนะครับที่มีประกาศเตือนในเรื่องของช่วงวันที่ 19 20 21 เกี่ยวกับอิทธิพลของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมา มากระทบกับสภาวะความร้อนกับความหนาวเย็น เขาก็เตือนในเรื่องของพายุฤดูร้อน ผมก็ต้องนำเรียนครับว่าในส่วนของภาคตะวันออกเรานั้น พอเข้าสู่เดือนมีนาเมษาเนี่ยโดยเฉพาะเดือนเมษายนปีนี้จะมีความแปรปรวนสูง ผลกระทบ ถ้าเป็นความรุนแรงก็จะเป็นเรื่องของ ผลหลุดร่วง พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้เนี่ยเราก็ใช้วิธีการโยงการทำกระเช้าการตรวจสอบกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ในส่วนของผลกระทบที่เราไม่ควรจะมองข้ามคือจากกระแสลมที่มีการเบียดเสียดจากในส่วนของผล ในลักษณะของผลนั้น เคยอธิบายไว้แล้วครับว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเขาไม่มีรูเปิดโดยธรรมชาติ เชื้อราหรือสิ่งแปลกปลอมเนี่ยก็จะไม่ได้เข้าไปทำลายได้ง่ายๆเพราะโดยส่วนของพืชเองในส่วนของไม้ผลหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาย่อมมีการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเป็นเกราะป้องกัน มันมีทั้ง การสร้างผนังเซลล์การทำให้เปลือกเนื้อเยื่อแข็งแรงการสร้างสารที่เรียกว่าไฟโตอะเล็กซิน คือเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นวิชาการเป็นวิทยาศาสตร์แต่มีการตรวจสอบและยืนยันได้ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะนำเรียนว่าหลังจากที่ฝนตกมีความชื้นสูงกระแสลมแรงสิ่งที่เราจะต้องรีบดำเนินการก็คือการพ่นปัจจัยไปเพื่อปกป้องไปคุ้มครองไว้เพื่อไม่ให้เชื้อนั้นแทรกซึมเข้าไปในส่วนของบาดแผลที่เกิดขึ้นจากแรงขีดข่วนหรือจากกระแสลมหรือแรงกระทบ พี่น้องเกษตรกรครับมีเรื่องราวอยากจะนำเรียนเล่าสู่กันฟังว่า ในกรณีความเสียหายของทุเรียนที่เป็นเนื้อภายในเนี่ย เราพบนะครับมีในส่วนของจันทบุรีก็พบบ้างเล็กน้อย ทางประเทศกัมพูชาซึ่งก็เป็นกลุ่มที่เรา ติดต่อกันตลอดทางศรีสะเกษ พี่ราชกรท่านทราบไหมว่าภายนอกเนี่ยเรามองไม่เห็นอะไรเลยครับไม่คอยเห็นตำหนิไม่มีรอยเปิดไม่มีรอยแผลไม่มีการเน่าแต่พอทุเรียนเหล่านี้เริ่มการสุกแก่กลับพบว่าเนื้อภายในมีลักษณะของการเสียหายเน่าอยู่ภายใน ซึ่งนักวิชาการซึ่งได้ทำเป็นผู้ทำการตรวจสอบ ก็ได้การทำการตรวจว่ากรณีที่เชื้อเหล่านี้เนี่ย เขาเข้าไปอยู่ภายในได้เนี่ยมันเกิดจากการที่ ทุเรียนหรือผลทุเรียนมีรอยแผลมีรอยเปิดอาจจะเกิดจากในส่วนของแมลงอาจจะเกิดจากในส่วนของบาดแผลที่ผมได้อธิบายมาซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ต้องขอบคุณในส่วนของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงซึ่งเป็นผู้รวบรวมข้อมูลส่งมาให้ นี่คือตัวอย่างเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรากำลังจะต้องดำเนินการหลังจากที่ พายุลูกนี้หรือว่าอาจจะมีในบางพื้นที่ ก็จะต้องรีบทำการควบคุมสารเคมีนั้นเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มไฟทอปธอรา จะเป็นในกลุ่มของตัว phosphoric acid โพลีอาฟอสจะเป็นในกลุ่มของฟอสไฟเช่น ฟอสลี600หรือจะเป็นในกลุ่มของ ตัวฟลอคอป AL ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ หรือจะเป็นในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่ใช้ในการควบคุมไฟทอปธอรา ร่วมกับในอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะเป็นกลุ่มที่ใช้ในการควบคุมเชื้อราอีกตระกูลหนึ่งอย่างเช่นฟิวซาเรียมโปรมอปซีด แอนแทรกซิโนดซึ่งลงท้ายด้วยโซนโซนบินบินนะครับโปรฟิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนอะซอกซิสโตรบินหรือจะเป็นกลุ่มที่พินัสกรสามารถที่จะสอบถามได้จากทางร้านเราจะต้องใช้2ปัจจัยกลุ่มนี้ร่วมกันและสารเสริมประสิทธิภาพและสารจับใบเพื่อที่จะ ปิดบาดแผลเพื่อควบคุมเชื้อไม่ให้ลุกลามเข้าไปภายใน นี่คือสิ่งที่เราต้องรีบดำเนินการหลังจากที่ ฝนตกหรือลมกระแสลมผ่านไป เรามาดูข่าวดีจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับกับรายการพิเศษในตลอดเดือนมีนาคมนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม ในกลุ่มรายการพิเศษจะเป็นขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตรและขนาดถัง 20 ลิตรแถม 5 ลิตรอีก 1 แกลลอน เป็นกลุ่มอาหารเสริมทางดินครับ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK พัทเซอร์คอน TK ซอย 5 และ TK ซอย 6 ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติในการไปบำรุงการบำรุงผลการเร่งใบแก่ ในส่วนของทางใบก็จะประกอบไปด้วยไมโครมิก F คืออาหารเสริมสูตรรวม TK Cal คือแคลเซียมโบรอนไฮแมกก็คือแมกนีเซียม TKC ก็คือสังกะสีขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตรขนาดถัง 20 ลิตรแถม 5 ลิตร 1 แกลลอน ส่วนกลุ่มผลิตภัณฑ์พิเศษนะครับซุปเปอร์ดี 5 ลิตรแถม 1 ลิตรโมฟรุต เป็นแคลเซียมเดียว ที่มีอัตราความเข้มข้น 5 ลิตรแถม 1 ลิตรนิปเป็นโบลอนเดียวนะครับขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตรอันจินินแล้วก็ในส่วนของตัวอันจินินขนาดถัง 20 ลิตรแถม 5 ลิตรอีก 1 แกลลอน ในส่วนของตัวสาหร่ายอะมิโน TK Booster ขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตร เช่นเดียวกันนะครับ Super Action เป็นสารจับใบหรือสารเสริมปริภาพที่มาจากพืชเป็น crop oil ขนาด 5 ลิตรแถม 1 ลิตร รับสิทธิ์วันนี้ได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านถึงวันที่ 31 มีนาคม มาฟังข่าวดีจากบริษัท QMAX Agrotech จำกัดนะครับกับกรณีทุเรียนที่แตกใบอ่อน ในแนวทางการจัดการหรือการแก้ไขนั้นเราก็จะแบ่งงานออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนหนึ่งพ่นไปที่ใบให้ใบนั้นแก่เร็วขึ้นแล้วก็สามารถสังเคราะห์แสงได้เร็วขึ้นอันนั้นคือส่วนที่เราต้องปฏิบัติในส่วนที่2ก็คือการพ่นไปที่ตำแหน่งของผลเพื่อเติมพลังงานพ่นให้ผลสมบูรณ์และให้ขั้วเหนียววันนี้บริษัท QMAX Agrotech จำกัดก็จะมีผลิตภัณฑ์ในส่วนของการ พ่นทางใบที่ไปช่วยให้ใบนั้นแก่เร็วขึ้นก็คือแมกโก นั้นเป็นแมกนีเซียมที่จะทำให้ใบนั้นเขียวเข้มได้เร็วขึ้น ส่วนผลิตภัณฑ์ต่อมาคือ K Organize K Organize ก็จะทำให้ใบลักษณะใบนั้นกลางเร็วขึ้นแก่เร็วขึ้นเขียวเข้มเร็วขึ้น ท่านสามารถใช้สูตรสำเร็จคือใช้ K Organize และ Macro ได้นะครับในการพ่นทางใบซึ่งจะหาซื้อได้ที่กลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านโดยเฉพาะในส่วนของชัยพฤกษ์ตรีรัตน์หน้าวัดเขตนาบุญญารามพฤกษพันธ์ห้วยสะท้อนธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงธนาทรัพย์มะขามและก็ชัยพฤกษ์ทับใส่สำหรับประเด็นสาระในวันนี้ก็คงมาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยจะอยู่ในวันพุธแต่ว่าเนื่องจากเรามีประเด็น ที่พี่น้องเกษตรกรได้สอบถามมาในเรื่องของโรคผลเน่าก็เลยกลายมาเป็นวัน พฤหัสแทน ประเด็นก็คือเรื่องของคำถาม มังคุด การสุกแก่การเร่งการสุกแก่เราทำได้หรือไม่ พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้เนี่ย จะพูดไปก็ต้องเป็นทั้งวิทยาศาสตร์ และก็เป็นในส่วนของเทคนิคในการจัดการ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตของผลมังคุดผมได้อธิบายมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วว่า มังคุด ใบดีโรงครัวมีคุณภาพผลผลิตพอดีการสุกแก่เขาจะอยู่ที่ประมาณ93วันก็จะเป็นสายเลือด แต่ในทำนองกลับกันถ้าเป็นมังคุดที่มีผลผลิตดกเป็นมังคุดช่อมังคุดดกมาก แล้วก็กลายเป็นในส่วนของผลผลิตที่มากเกินไป การเจริญเติบโตก็จะช้าการสุกแก่ก็จะช้าออกไปเป็น120 123 124 5วัน ประมาณนี้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจ ประการที่2การสุกแก่ของมังคุดจะเกิดจาก ความสมบูรณ์ ถ้ามีความสมบูรณ์ที่ดี การสุกแก่จะเร็ว แต่ถ้ามีการ สุกความสมบูรณ์ต่ำการสุกแก่จะช้า ไม่ต้องดูอะไรกันมากครับย้อนกลับไปเมื่อตอนที่มังคุดแตกใบอ่อนก็เหมือนเปรียบเสมือนกับมังคุดมีผล จำได้นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้มีประสบการณ์ได้สั่งสอนเราได้แนะนำเราไว้ว่า ถ้าจะให้ใบมังคุดมันแก่เร็วเพสลาดเร็วแก่เร็วเนี่ยต้องอัดน้ำต้องส่งน้ำต้องใส่ปุ๋ย นี่ก็คือคำตอบผลก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นถ้าคุณภาพใบดี เราให้ความสมบูรณ์เต็มที่การสุกแก่ของเขาจะเร็วขึ้นเหมือนกับใบ เพราะฉะนั้นในคำตอบตรงนี้เนี่ย เราต้องให้หลักการตรงนี้ก่อน หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าน้ำ เต็มประสิทธิภาพ ปุ๋ยทางดิน สูตร 15 5 20 15 9 20 15 5 25 เดือนนี้ฝนตกชุกใกล้จะเก็บเกี่ยวก็อาจจะมาเปลี่ยนเป็น 13 13 21 13 13 24 นั่นคือปุ๋ยอาหารเสริมล่ะ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK ซอย 5 เซอร์คอน เราก็บำรุงไป ในของส่วนของทางดิน ส่วนทางใบล่ะ เรามีปัจจัยอะไรที่ เป็นปัจจัยที่จะไปเร่งการสุกแก่พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้ ถ้าย้อนข้อมูลกลับไปเนี่ย มันจะต้องไล่ลำดับให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพก่อน การพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตการสุกแก่ของมังคุดเนี่ยมันแบ่งออกเป็น3เดือน เดือนที่1คือผลขนาดเล็ก เป็นพื้น เราดูที่สีของผล นะครับสีของผลในเดือนที่1จะเป็น ขาวซะเป็นส่วนใหญ่ มีเขียวเล็กน้อยก็คือขาวอมเขียว พอขึ้นสู่เดือนที่2สีเขียวเริ่มมากขึ้น ก็จะกลายเป็นสีเขียวอมขาว พอเดือนที่3จะเป็นเขียวอมเหลือง หรือเขียวใส และพอเข้าสู่ระยะของการสุกแก่ก็จะเป็นเขียว ด้าน เป็นสีเขียว ถ้าด้านเนี่ยแสดงว่าโดนแดดเยอะนะครับก็เป็นสีเขียวก็แล้วกันเพราะฉะนั้นท่านก็ดูจากสีของผิวของผลมังคุดได้ เพราะว่าอะไรดูขนาดไม่ได้ครับดูขนาดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มังคุดดกก็ลูกใหญ่ ไม่มีก็กลายเป็นลูกเล็กมังคุดที่ไม่ดกก็จะเป็นลูกใหญ่ตอนนี้เริ่มมีการสุกแก่แล้ว เราเชื่อว่าท่านสามารถที่จะวิเคราะห์ออกได้ ประเด็น อยู่ตรงนี้ว่าณเวลานี้เนี่ยในสภาพผลมังคุดในสวนของเรา มีกี่ รุ่น รุ่นเล็กเพิ่งผ่านการบาน รุ่นโตขึ้นมาอยู่ในระดับกลางเป็นผลอายุประมาณสัก2 เดือน และก็รุ่นที่3ก็คือ 3 เดือนกำลังจะสุกแก่ คือถ้าเป็นในกรณีเช่นนี้ สิ่งที่เราแนะนำก็จะเป็นเรื่องของการบำรุง คุณภาพให้เกิดการสมบูรณ์และการสุกแก่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยในกลุ่มของปุ๋ยทางใบ อาจจะเป็นสูตรเสมอก็ได้นะครับ เป็นไฮพาวเวอร์สูตร 15 ไบโอเมอร์สูตร 20 กิบ 20 มามิโก 21 นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของปุ๋ยต่างๆ ที่เรามีอยู่ อาหารเสริมครบสูตร 8 ชนิด อันนี้เป็นสูตรรวม คำว่าสูตรรวมประกอบด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัม ตัวที่จะเติมเข้าไปก็เป็นแคลเซียมโบรอน นี่คือสูตรบำรุง มังคุดที่เป็นรุ่นพี่เขาก็จะสุกแก่ได้ เพราะเรามีความต่างกันถึง3รุ่นอยู่ในต้นเดียวกัน แต่ ในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าในกรณีที่เรามีมังคุด2รุ่น แล้วทั้ง2รุ่นเนี่ยเป็นรุ่นพี่กับน้องกัน คือจะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนไหนในเดือนเมษากับเดือนพฤษภา เราดูได้จากอะไรดูได้จากสถิติการบานดูไล่จากสีของผลก็คือมีทั้งเขียวแล้วก็มีเขียว อมขาว แสดงว่า อีก20วันจะสุกรุ่นหนึ่งอีก40วันจะสุกอีกรุ่นหนึ่ง และเราก็กลับเข้าไปประเมินต่อ นะครับว่า ในด้านของผลทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องที่เป็น2รุ่นเนี่ยมันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราสามารถ จะไปเร่งคุณภาพและการสุกแก่ได้ยังมีอีกแนวทางหนึ่ง นั่นก็คือการเร่งการสุกแก่ทั้งสองรุ่น น้ำ ท่านต้องให้เต็มที่ ปุ๋ยทางดินก็ใส่เป็นปกติ อาหารเสริมทางดินก็ต้องราดอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง อันนี้คือทางระบบรากเหมือนเดิมทุกประการ ต่างกันที่ในส่วนของทางใบ ในการพ่นทางใบและพ่นไปที่ผลเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพการสุกแก่ เราจะเปลี่ยนจากปุ๋ยสูตรเสมอ มาเป็นสูตรตัวท้ายสูง เช่น 7 13 34 62 36 ไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเค ในส่วนของนูเทคซูเปอร์เค อันนี้คือสูตรหนึ่งที่เราเลือกได้ หรืออีกสูตรหนึ่ง เราอาจจะเลือกโพแทสเซียมไนเตรต 13 0 46 แต่เราก็ใช้ในอัตราต่ำนะครับ ก็คือครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตร อันนี้คือปุ๋ย อาหารเสริมล่ะยังต้องใช้เหมือนเดิมครับ แคลเซียมโบรอนเป็นหลัก อาหารเสริมครบสูตร คำว่าครบสูตรก็ได้ย้ำแล้วว่าเป็นสูตรรวมมีทุกบริษัท ส่วนผลิตภัณฑ์ที่จะต้องเสริมเข้าไป อะโทนิกนั้นเราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ในอัตรา100 ซีซี ตัวที่ผมแนะนำต่อมาก็คือเซต46เซต46เป็นสารในกลุ่มของกรดอะมิโนในรูปของพลังงานและมีคุณสมบัติไปกระตุ้นในเรื่องของการสุกแก่อย่างมีคุณภาพ เราก็จะเติมเซต46เข้าไป เพื่อที่จะนำไปเร่งการสุกแก่ทั้งสองรุ่น รุ่นเขียว ด้านกับเขียว อมเหลือง การพ่นส่วนอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ ยังคงต้องแนะนำต่อก็คือตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต ดีไนเตรตเป็นอะไรเป็นธาตุอาหารนอกจากให้ความสมบูรณ์ให้พลังงานแล้ว เขาก็ยังให้คุณภาพในด้านของการเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นพลังงานการสุกแก่ก็จะเป็นไปได้อย่างมีคุณภาพนะครับ สรุป ปัจจัยที่เราจะนำมาใช้ในเรื่องของการเร่งการสุกแก่อย่างมีคุณภาพ อันนี้ พูดแบบ ตรงไปตรงมาคือเป็นการเร่งสุกอย่างมีคุณภาพก็แล้วกัน เดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาว่าหมอทุเรียนไปแนะนำเรื่องของ มังคุดอ่อนอีกเหมือนกับทุเรียนอ่อน ช่วงนี้ฝากสิ่งที่ดีๆสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา 500-800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
2,000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ สีเนอก้อน2,000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้สีเนอก้อน2,000 สวนฉันก็ใช้สีเนอก้อน2,000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับสาระดีมีคุณค่าจากทีมเกษตร
ขณะนี้พี่น้องชาวสวนจะพบว่าผลของทุเรียน เงาะ ลำไย มังคุด หรือผลไม้อื่นๆ จะชะงักการเจริญเติบโต ถ้าต้นเกิดการแตกใบอ่อน หรือขาดความสมบูรณ์ โดยจะแสดงอาการน้ำแดง หูแดง ผลบิดเบี้ยว และหลุดร่วง
อาการนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยสูตรขยายผลจากทีมเกษตร ใช้ดีไนเตรตที่อัตรา 100 ซีซี ผสมน้ำ 200 ลิตร รวมกับโมฟรุต 300 ซีซี ปุ๋ยยูเรีย 4600 300 กรัม และสารจับใบซูเปอร์แอคชั่น 200 ซีซี ฉีดพ่นที่ผลใบทุกๆ 10-15 วัน จนผลโตเต็มที่
โมฟรุตดีไนเตรตและซุปเปอร์แอคชั่นสินค้าคุณมีจำหน่ายที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา 2-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระต่อจากในช่วงที่1กันต่อได้เลยครับ เราสรุปตรงนี้ว่าปุ๋ยทางใบก็คือ 62 36 74 34 หรือ Nutec Extra K หรือ Nutec Super K Biomer Extra K อย่างนี้ ตัวที่2คืออาหารเสริมครบสูตรเพื่อที่จะช่วยให้หู หนาแข็งแรงหูเขียวตัวที่3คือแคลเซียมโบรอนก็ยังต้องใช้เป็นหลัก ตัวที่เพิ่มเข้ามาคืออะโทนิก เซต46และตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตนะครับในการพ่นทุกครั้งเราก็ใส่สารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพเพราะว่าเราทราบดีว่าใบมังคุดเนี่ย ย้ำว่า เป็นมังคุดใบแก่ ทีนี้ การพ่นจะพ่นกี่ครั้ง พี่น้องเกษตรกรครับในลักษณะของการพ่นปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเรามีงานวิจัยที่เลยทดสอบทำดูนะครับก็มี7วันบ้าง10วันบ้าง งานวิจัยของเราเริ่มจาก5วัน7วันแล้วก็10วันสรุป อยู่ที่ตัวพี่น้องเกษตรกรจะปฏิบัติได้ท่านพ่นได้ทีก็จะสุกแก่ได้ดีอย่างมีคุณภาพเราอาจจะเก็บเกี่ยวไปพอเราเริ่มเห็นว่ามันจางเราก็ไปเร่งการสุกแก่ได้นะครับอันนี้ก็คือคำตอบในเชิงปฏิบัติ ประการต่อมา สิ่งที่เราต้องระมัดระวังคือเรื่องของสารเคมี ตลาดปลายทางค่อนข้างจะให้น้ำหนักความสำคัญมากเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำในเรื่องของกลุ่มยาเชื้อนะครับจะเป็นในส่วนของลามิน่าในการคุมเชื้อราจะเป็น บูวาเรียในการควบคุมแมลงนะหรือในการควบคุมศัตรูอื่นๆมีไลซินัส ในตระกูลเพี้ยหอย มีเมทาซานในการควบคุมไรขาวคือปัจจัยในกลุ่มของชีวภัณฑ์เหล่านี้เราสามารถที่จะใช้ร่วมได้ อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ปลอดภัยสบายใจในเรื่องของการตกค้างนะครับอันนี้เป็นส่วนของคำตอบ ประการสุดท้ายในเรื่องของการจัดการน้ำ คือหลายส่วนเนี่ยนะครับมักจะจำเป็นสูตรว่าพอเราจะเร่งการสุกแก่เราต้องอดน้ำเราต้องถอยน้ำเราต้องลดปริมาณมังคุดไม่ใช่นะครับ ผมนำเรียนเป็นคำตอบเลยว่ามังคุดไม่ใช่ในเรื่องของเอาแนวทางไม้ผลอื่นๆมาใช้ท่านให้น้ำมากเท่าไหร่แสงแดดดีเท่าไหร่ ความสมบูรณ์มากเท่าไหร่การสุกแก่จะเร็วเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะอธิบายก็คือว่า เอาความจริงมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าท่าน จะเก็บเกี่ยวมังคุด และท่านอดน้ำ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราเก็บมังคุดที่เข้าสายเลือดเราบิดขั้วมา แล้วมาทิ้งไว้ที่บ้านหรือที่โรง เพื่อรอการคัดบรรจุ ค่ำไปขาย เช้ามาขั้วเหลือง เพราะการขาดน้ำ กลายเป็นมังคุดค้างคืน นั่นคือผลกระทบที่1จากการอดน้ำผลกระทบที่2ครับ น้ำหนักหาย ในส่วนของการศึกษาของเราเนี่ยมังคุด100 กรัม ถ้าท่านอดน้ำแล้วท่านเก็บเกี่ยว มันจะเหลือแค่82 87 กรัม น้ำหนักจะหายถึง12 กรัมต่อผล เรียกว่าหายโดยเฉลี่ยประมาณ10 กรัมก็แล้วกันจาก100 กรัมมาเหลือ90จาก90มาเหลือ80จาก80มาเหลือตกไซส์เลย เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่สูญหายเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เรามีแนวคิดว่าจะไปควบคุมน้ำซึ่ง ใช้ไม่ได้กับในส่วนของมังคุด แค่ยกเหตุผล2ชนิดตัวนี้ออกมาให้ท่านเห็น ก็เชื่อว่าท่านน่าจะตัดสินใจได้นะครับว่าในการเก็บเกี่ยวมังคุดเราก็ต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอต่อไป เพื่อให้มังคุดนั้นมีน้ำหนักแล้วก็มีคุณภาพ สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ